ต่อมานะครับ สามารถซื้อเสื้อทีมนะครับ จัดหาเสื้อทีมให้กับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้หรือเปล่านะครับ ในประเด็นนี้นะครับ ถ้าท่านแจ้งว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งแล้วนะครับ ท่านสามารถที่จะจัดหาเสื้อผ้าสิ่งของต่างๆ ให้กับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราพูดคุยกันไปก็คือ สามารถที่จะเลี้ยงอาหารเครื่องดื่มนะครับให้กับผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้ด้วย นอกจากจัดหาเสื้อผ้า ซึ่งเป็นทีมในการหาเสียงเลือกตั้ง สามารถดำเนินการได้เลยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการจัดหาเสื้อผ้าสิ่งของต่างๆ ก็ต้องดูด้วยนะครับ ระวังเราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายอาจจะเกินได้นะครับ จะต้องดูในเรื่องนี้ด้วยนะครับ